จะแกล้วก็จะเจอใจนะขึ้นมาลอใจนุ่ม นางเปรียบเหมือนบัวใบบัง กำลังปุ่มเป็นเจ้านุ่มไม่เคยตอง ไม่เล่าให้ก้องน้องแล้วนั้น ไม่รู้ใจใจรำเสีย เพียมาเกิดร้องก็เนื้อพูด ไม่รู้ใจใจรำเสียมาเกิดร้องก็เนื้อพูดโลกสมมุติว่าท่านนาง พี่นาตังกัน ยังเต็งตึงแหวกก้องร้อนไม่ย้อนยานนุ่มจำแรง ใจน่ากวน บอกว่าใจน่าชวนนอนหวาน สองแกนแน่นจัด สองแกนแน่นจัดเวลานาเจียเตา แค่ตำเจ้าแค่ตำเจ้าตำตัน แผลตำไม่ ปอนเนื้อปอนแค่ตำใบไล่วัน ตำมองไว้รอให้ใจมาเต็ม แต่งไว้ตาต่อเดือนหน้าเดือนหก แต่งไว้ตาต่อเดือนหน้าเดือนหกน้องเป็นสาว บ้าบ้าวมาแล้ว ผู้หญิงทุกวันจริงไหมพ่อนะ ผู้หญิงทุกวันกี่บ้านปันก็ไม่เป็น แต่งเมียอย่างไอ้เสียเวลา หนาวปันนี้ จริงไหมปอน ค่ะ หนาวปันนี้เห็นที่อยู่ก็ไม่ได้ ดับบ่ไปตามใจดีว่า บ้า อยู่นานนานมันป่วยการเวลาคิดในทุกได้ลูกแล้ว บ้า เจ้าแกมากมายจริงไหมพ่อนะไอ้ไรหรอน้อง เจ้าแกมากมายนี่มากตายก็พอเกิดน้องอย่าเบิดเดี๋ยวเติดหน้าผัวบ้า ได้กวางพี่ว่าก็น้องนึกทากลัว ได้กวางพี่ว่าน้องนึกทากลัวเจ้าแกเกิดอยากโดยมากมากมาย กลัวคนนินทาจริงไหมพ่อนะ กลัวคนนินทาว่าหาผัวยังเล็ก เด็กต่อเด็กงัดเล่นขาไก่ น้องกลัวนักหน้าแต่อยู่กันกันไม่ได้ น้องกลัวนักหน้าอยู่กันกันไม่ได้เป็นไม้อย่างอ่อนไม่ต้องนอนแรมคืน สิบแปดพองามก็ยิ่งสามีเรือนพอนะ สิบแปดพองามก็ยิ่งสามีเรือน นึกเรื่องแควนสุดแสนเต็มคืน กลัวจริงดอกตาใจออกให้ กลัวจริงดอกตาใจออกให้อื่น ก็ว่าชัวตาได้ผัวไล่คน กี่ใจมันเล่าก็เอาไปก็ไม่ได้นี่น้องนี่น้องก็เอาไปก็ไม่ได้ ไรไม่ไรได้เล่ใกล้ไล่อ่อน ไรไม่ไรได้เล่ใกล้ไล่อ่อน บ้า พี่พรนี่ชอบลามกที่จริงๆเลย ไม่อายบ้างเลยคะพี่พร อายแล้วล่ะค่ะฉันเกิดได้ผัวมาหลายคนแล้ว พี่พรได้ผัวหลายคนแล้วค่ะฉันไม่อายแล้วเลยค่ะ เป็นสตรีไทยที่อย่างน้อยที่สุดถ้ามีรักก็มีรักเดียวฉันชอบ วัฒนธรรมตะวันตกค่ะเปลี่ยนรักเปลี่ยนรสทำไมเด็กครับพี่พรได้แรงออกค่ะบ้า พี่พรค่ะ เด็ดพ่อไม่เคยรักราณีแม้แต่น้อยอย่าพูดประนันเด็ดพ่อได้ยินแล้วเด็ดพ่อเสียใจน้องราณีนะ ก็ไม่เป็นความจริงเลยค่ะพี่พร เด็ดพ่อนี่รับสั่งให้นักทหารประกาศก้องร้องป่าวทั้งประเทศชาติ ว่าชายหนึ่งชายใดใครสามารถที่จะฆ่าคนบ้าหรือขับไล่คนบ้าออกจากปราสาทร้างนครเทวธรรมได้ ราณีจำเป็นต้องแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น ก็ไม่ดีอะน้องจะแต่งงานกับคนเก่งแต่ผู้ชายคนนั้นราณีไม่รักอยู่นานๆรักกันเองเลยค่ะถ้าผู้ชายคนนั้นตะกละล่ะ ราณีใช้ชีวิตร่วมกับเขา ไม่เท่ากับตกนรกทั้งเป็นหรือคะพี่พรค่ะ ไม่สงสารราณีบ้างเหรอ ก็สงสารเหมือนกัน เรื่องนี้มันแล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิต เด็ดพอนี่ต้องการให้ราณีนี่ได้กับคนดีๆมีความสามารถอย่าลืมว่าคนบ้าคนนั้นมันเก่งกาจขนาดไหนคนก็จะแซนคนไปฆ่ามันยังไม่ตาย มันกล้าคนที่ไปปราบมันกินแหละที่ถ้าผู้ชายที่จะปราบคนบ้าได้ผู้ชายคนนั้นต้องเป็นฮีโร่อัศวินขี่ม้าขาว ถ้าน้องได้กับฮีโร่ได้กับอัศวินแล้วต่อไปน้องจะมีความสุขและน้องจะปลอดภัยน้องจะกลัวใคร แต่ราณีก็ยังกลุ้มกับพี่พร ถ้าราณีกลุ้มแล้วช่วยกลัดเกลาความกลุ้มของราณีหน่อยผู้หญิงเรากลุ้ม ก็ต้องไปชมดอกไม้ไกลกลุ้ม ก็จะชมที่ไหนเด็กครับพี่พรค่ะเขตอุทยานค่ะ เขตอุทยานต้องไปกราบทูลลาเด็จพ่อไม่ต้องกราบทูลลาถ้าสมมติว่ามีใครอยู่ในเขตอุทยาน ได้รับอันตรายไม่มีใครกล้าเข้าไปในเขตอุทยานเด็ดขาดตรงราณีเออ ถ้าผู้ชายกล้าไปในเขตอุทยานโทษประหารชีวิตถ้าเป็นผู้หญิงโทษตลอดชีวิตค่ะ เราไม่ต้องกราบทูลลาเด็จพ่อก็ดีแล้วเพราะราณีไม่อยากเห็นหน้าเด็จพ่อไม่ได้หนอ แต่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องกราบทูลเด็จพ่อเพราะเราปลอดภัยเด็ดขาดจริงหรือคะค่ะอันแล้วแต่พี่พรค่ะ อพรค่ะรีพรค่ะ รีพรเออมาทางนี้นะพี่นะ พรค่ะ เข้าไปในเขตอุทยานแล้วค่ะ โอ้ดอกไม้สวยค่ะดอกไม้สวย จังเลยค่ะ โอ้ปอนข้านะปอนข้ามาทางนี้ชมบุปผามาลี ปอนเนที่ป่าซาน นั่นกล้วยไม้ป่ามันจูดอกปีหน้าปิงแบน บางยืดยานนะย่อยยวงเป็นพวงยาว ดาวเรียงรายใจหยุดนี่ดอกพุทธชาติ โอ้นี่ดอกเบญจมาศโอ้นี่กันนิกา น้องเออมนตาข้าว นั่นจะมานี่ปากกากรองโอ้นี่ดอกทองกวาว เล็บนางยาวมันเลื่อยเลี้ยว ไม่รู้ใจปอนเออขึ้นมาเกี่ยวลำดวน โอ้นี่พวงชมพูโอ้นี่ผู้ระองปอนนากาลงเสก โอ้นั่นตะแบกโอ้นี่นางแยม มันออกแซมเป็นสัดส่วน ว่าเด็ดดมจะไม่สิ้นกลิ่นละบวนเดียนนวลไปประทับปผู้ชาย เออควันเออน้องไปปบผู้ชาย พี่พรคะ โอ้ดอกไม้ในป่าสวยจังเลยค่ะ เราชมดอกไม้บาดใจดอกนะค่ะ โอ้ผู้ใจแปลกหน้าค่ะพร ใครล่ะคะที่บางอาจเข้าในเขตอุทยาน ไม่รู้พี่พรรู้จักหรือเปล่าโอ้ไม่เคยเห็นค่ะ ท่านรู้หรือเปล่าว่า ผู้ชายเข้าในเขตอุทยานนี้โทษประหารชีวิต เหรอคะมันเลยค่ะ พอเล็กเจมาน้องปรับผู้ชาย ก็ นะ เชิญมานบนะพระผู้ใจที่แปลกหน้าทราบไม่ได้ว่า พอนะว่าเขามาจากไหน จะเป็นคนดีหรือคนร้ายหรืออย่างไร เหตุจะไหนผู้ใจ ไม่กลัวกฎหมายนาทีมี พี่พรคะ ไหนบอกพี่พร พี่พรบอกว่าไม่มีใครกล้าบริเกตอุทยานที่นี่ แหมไม่เคยนึกว่าเกิดควันจะมีคนใจ เป็นคนใจแปลกหน้าตั้งนานเลยค่ะ แต่คนข้างหน้านี่เป็น เป็นคนใจรูปหล่อแต่คนบ้านหลังนุ่มรวยร้อยค่ะ ไม่ใช่ผู้ชายหรือคะจงใจเป็นว่าสัตว์ประหลาดค่ะ แม่มเลยเราเป็นสัตว์ประหลาดที่ตะวันเวอร์ ไม่รู้จะเป็นคนดีหรือคนร้ายนะคะพี่พรถามเลยสิคะ ก็ทีนี้คุณเป็นใครหรือเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมเองชื่อว่านายบุญนำเดินทางมาจากหมู่บ้านคลองหดมาเที่ยวหางานทำ นี่คุณในรูปรายสถานที่ตรงนี้ที่ไหนและเป็นที่ของใครผมไม่ทราบผมไม่รู้ และคุณชื่ออะไรไม่ทราบหรือนี่ผมเองชื่อว่าบุญนำครับจากไหนหมู่บ้านคลองหด มาทำไมเที่ยวหางานทำ และเที่ยวหางานทำแล้วรู้หรือเปล่าที่นี่มันเขตหวงห้าม ผมไม่รู้แล้วก็มาที่นี่ทำไมผมวิ่งหนีคนบ้ามากับพรรคพวกครับ วิ่งหนีคนบ้าที่ไหน คนบ้าที่อาศัยในปราสาทร้างนครเทวธรรมเมืองเก่า แล้ววิ่งมาทำไม ผมมาเที่ยวหางานทำหางานไม่ได้เงินทองที่ติดเนื้อติดตัวที่เอา มาจากบ้านก็ใช้จ่ายหมด บางงานนักทหารประกาศก้องร้องเป่า ว่ามีใครใครสามารถไปปราบคนบ้าที่อาศัยในปราสาทร้างได้ จะได้เงินครับ ก็ที่นี้ผมเลยอาสาทำงานนี้ อาสาปราบคนบ้าโอ้คุณฆ่าคนบ้าผมไม่ได้คิดฆ่าคนบ้าเพราะคนบ้านี่คนวิกลจริตผมไม่กล้าทำบาป ผมปราบคนบ้าวิ่งมาจากปราสาทร้าง แล้วผมก็วิ่งกระเจิดกระเจิงมาที่นี่ผมไม่รู้ที่นี่เป็นที่ของใคร อ๋อทำมานี้ต้องการอยากได้เงินอย่างเดียว ผมอยากได้เงินอย่างเดียวครับชื่ออะไรนะบุญนำพี่พรขาเขาชื่อบุญนำค่ะ ชื่ออะไรล่ะคะชื่อบุญนำมาจากไหนเขามาจากหมู่บ้านคลองอดเขามาไสอะน้องเขามาเที่ยวหางานทำเขาตกงานสมัครไปทำงานเพื่อต้องการจะปราบคนบ้า แต่วิ่งคนบ้ากระเจงหลงทางมาที่ <coughs> ในเขตอุทยานที่นี่นะคะพี่พรซึ่งหลงทางมากระโทษประหารชีวิตค่ะเลอค่ะค่ะจะนี่กดบนเทียนบ้านไม่ได้เด็ดขาดอืมทำใจก็ลงทางมาปลื้ออีวิ่งบาวันมาปันปลื้ออันนี้เข้าไปในเขตหวงห้ามนี้โทษประหารชีวิตอย่างเดียวค่ะ ชื่อบุญนำครับครับชื่อบุญนำครับ มาที่หาทำเพราะผมยากจน ผมมีแม่คนเดียวแม่ผมแก่แล้วแม่ผมชื่อมีแต่ยากจน ชื่อมีแต่จนครับ บอกว่าไม่แน่ก้อยกันเลยไม่รู้ครับพี่ทอง โอ้เขาเขามากับพรรคพวก คงจะเป็นหัวหน้าละคนสัตว์นะคะ ว่าโบสัตว์มาเป็นกุ้งเลย นั่นลังในบุญนำนั้นเก ลังจากเกนั้นมาจูค่ะ ทุกตายเผื่อนจะเล่แต่ไกลๆหน้าว่าปาบน้ำ ปาบน้ำตัวนี้ในตาเวอร์อีตุบหนุ่มมึงไอ้ในวัดนะ ไม่รวยไรหน่อยตัว แม่ไม่กูปาบน้ำ แล้วก็ตุบนุ่มติดแต่กูไม่ว่าง แล้วเป็นเรื่องอื่น ก็ไอ้ตัวไม่รู้ ดูโต๊ะเลยเราเป็นสัตว์ประหลาด เล่นเอามุนนำไปวัวหน้าละคนสัตว์ ที่คุณรู้หรือเปล่า ว่าสถานที่ตรงนี้มันเขตหวงห้าม ผมไม่ทราบผมไม่รู้ นั้นคนข้างหลังนั้น จระเข้หรือคะ ไม่ใช่ไม่ครับก็เป็นคนชื่อทอง ครับผมเจอทองครับ ผมไม่ใช่โรตรงนี้เขตหวงห้ามผมวิ่งคนบ้ามาปลดโบราณในนี้ครับ โอ้คนหลังอ่ะ ผมเจอแก้ว คนหลังโน้น เออผมเจอเจอโต เออ ในบุญนำในทองในแก้วในโถ คุณรู้หรือเปล่าคุณเข้าในเขตอุทยานหลวงห้ามโทษประหารชีวิต ผมไม่รู้มาก่อนครับ เออแล้ว เราหลับตาก้าวมานี่ไม่ใช่ตั้งใจก้าวมา ถึงโทษประหารชีวิต อ่ะโทษประหารชีวิตตั้งเพศแต่กฎมันติดบ้านมันวางเอาไว้ โอ้ อยู่หน้ารูปล้อนี่น้องน้องผมชื่อบุญนำครับพี่พี่พี่ชื่อพรค่ะพี่พรครับ ที่นี่มันมันเขตหวงห้ามค่ะฉันเป็นพระพี่เลี้ยงของเจ้าฝ่ายหญิง เจ้าฝ่ายหญิง นั่นเลยค่ะที่มาพูดได้บุญนำพูดกับบอกเธอทุกๆคนนี่และเจ้าฝ่ายหญิงรานี่โอ้ผมกราบถวายบังคมครับองค์หญิง ผมล่วงเกินองค์หญิงยังไงอภัยโทษให้ผมด้วย แต่โทษมันของกฎมณเฑียรบาลมันตั้งไว้เลยว่าลงเข้าในเขตอุทยานในโทษประหารชีวิตอย่างเดียวผมไม่รู้เลยครับพี่พร ให้อภัยผมด้วยนะ อย่าพาผมเป็นประหารชีวิตเลยแม่ผมก็แก่แล้ว สงสารหนูเขามาเตี่ยวห้านทำ ทิ้งแม่อยู่ที่บ้านแม่ก็แก่แล้ว คนที่ชื่อบุญนำนี้หรือคะพี่พรคะ คดีบุญนำนี้มาทำงานในว่างจะ เอาเงิน ผมเอาเงินอย่างเดียวบุญนำนี่อายุกี่ปีแล้วคะ ผมยี่สิบครับโอ้ยี่สิบปีไม่ได้เงินอย่างเดียวรู้ไหม บุญนำนี้เมื่อทำงานนี้สำเร็จ จะได้แต่งงานแต่งงานกับเจ้าฟ้าหญิงราณี เมื่อทำงานเสร็จอยากแต่งงานไหม ผมผมไม่อยากแต่งใช้แต่ไม่แต่งผมรู้ว่าฟ้ามันสูงแผ่นดินมันต่ำเจ้าฟ้าหญิงราณีนี่เธอสูงศักดิ์ ศักดินาเราต่างกันมากผมเนี่ยเป็น เป็นสามัญชนคนธรรมดาครับผมไม่อาจเอื้อมถึงขนาดนั้น เขาบอกว่า ก็ทำงานสำเร็จแล้วก็ไม่แต่งงานกับราณีหรือคะพี่พรก็ไม่ยอมแต่งค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาดีแล้วก็หล่อมากขนาดแต่งชุดบานๆอย่างโยขนาดนี้แต่แต่งชุดดีๆไม่รู้โยหล่อขนาดไหนค่ะ เลยค่ะ องค์ยิ่งคงจะชอบผู้ชายคนนี้จะแล้วกระมังโอ้พี่พรบ้าเราเพิ่งจะรู้จักเพิ่งจะเห็นหน้าเขาวันนี้เองความรักมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาแล้วยิ่งเออ ล่อไม่ล่อเปล่านะดีขนาดคนนี้กันนี้เสียอีกเดียวเสียงอะไรดีครับพี่พรเสียแต่เป็นโลกคนจนค่ะ จนมีไม่สำคัญหรอกครับพี่พรถ้าเขาเป็นคนมีคนดีมีธรรมะแล้วก็ ราณีปรารถนาผู้ชายเช่นนี้ค่ะแหมเลยน้องหน้าแดงแล้วอัน